ตัว ZipLock นั่นเองนะครับ ตัว ZipLock เนี่ยครับเป็นตัวที่นะครับช่วยในการนะครับเผาผลาญนะครับน้ำตาลในร่างกายเรานะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถจัดการกับไขมันในเลือดเราเนี่ยที่มันจะสูงสูงได้นะครับ เพราะว่าเมนหลักเลยเนี่ยเขาไปจัดการกับน้ำตาลที่อยู่ในเลือดและในร่างกายเราก่อนนั่นเองนะครับ โดยกระบวนการหลักๆเขาเนี่ยเขาจะทำงานอยู่สามกลไกนะครับ คือปรับสมดุลในการกระตุ้นครับหรือความอยากอาหารเราก่อนเลย อันแรก พอเราทาน ZipLock ไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวนะครับ ไม่ค่อยอยากอาหารนะครับ อันที่สองก็คือจะเริ่มรู้สึกอิ่มนะครับ และอิ่มเร็วขึ้นทำให้เรากินอาหารได้น้อยลงครับ ข้อที่สามก็คืออิ่มนานนะครับคำว่าอิ่มนานก็คือว่าทำให้เราเนี่ยพอถึงมื้ออาหารต่อไปเราก็ยังไม่ค่อยอยากอาหารนะครับ นั่นคือผลที่มันสามารถช่วยเราทำให้เราควบคุมอาหารได้ทำให้เราทั้งไม่หิวนะครับ อิ่มเร็วและอิ่มนานนะครับ นั่นคือสามกลไกของเขาในการทำงาน สารประกอบเขาเนี่ยครับมีเยอะแยะเลยนะครับ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังอยู่สัก สามสี่ ตัวนะครับ ตัวหลักๆ ตัวแรกก็คือ ยีสต์ extract นะครับ ตัวนี้ครับก็จะทำหน้าที่หลักสองตัวคือรูดซิปความหิวเราและเปิดประตูนะครับการเผาผลาญนะครับ โดยสองตัวนี้เป็นกลไกที่สำคัญของ ยีสต์ extract นะครับเขาจะทำหน้าที่กระตุ้นสมองเรานะครับ ให้เราเริ่มนะครับ อิ่มนะครับเร็วขึ้นไม่ค่อยหิว นั่นคือกลไกที่หนึ่ง อันที่สองครับเขาไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า เอ เอ็ม พี เค หรือ Adenosine Monophosphate Activate Protein Kinase นะครับ เอนไซม์ตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการเผาผลาญนะครับ โดยเฉพาะเผาผลาญไขมันในร่างกายเราออกนะครับ ตัวนี้ครับมันจะทำให้เราได้ได้รับพลังงานมากขึ้น ผลพลอยได้สองเรื่องก็คือ มันจะจัดการไขมันส่วนเกินหรือไขมันส่วนเกินในร่างกายเรา ทั้งในกระแสเลือดทั้งใต้ผิวหนัง ทั้งที่อยู่ในช่องท้องออกมา แล้วพอเผาผลาญพอเราได้รับพลังงานมากขึ้นครับ เราก็จะเริ่มอิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะส่งสัญญาณกลับไปที่สมองเราทำให้กระบวนการกินอาหารน้อยลง กระบวนการดูดซึมอาหารน้อยลง กระบวนการสะสมไขมันในร่างกายเราน้อยลง นั่นคือประโยชน์ของ เอ เอ็ม พี เค หรือตัว ZipLock นะครับที่เราทานเข้าไปนะครับ คุณสมบัติก็เหมือนที่เล่านะครับ ช่วยทั้งในเรื่องของการได้พลังงานด้วยนะครับ ช่วยในการทำให้เราเนี่ย อิ่มขึ้นด้วย ช่วยในการเผาผลาญนะครับ ตัวแป้งนะครับ หรือน้ำตาลได้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จัดการกับอนุมูลอิสระได้ดีขึ้นด้วยนะครับ มีการพบว่าการทาน ZipLock เนี่ยติดต่อกันนะครับ สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ถึงสองกิโล สองจุดหก กิโลได้เลย ภายใน สิบ สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับ ฉะนั้นถ้าคนที่ทานครับอย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้ได้อย่างน้อยวันละ สอง มื้อนะครับ มื้อละ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหารสัก สามสิบ นาทีครับ ก็สามารถลดน้ำหนักลงได้จริงนะครับ แล้วพบว่าข้อดีคือมันไม่ทำลายมวลกล้ามเนื้อครับ สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อเราไว้ได้ดีด้วยนะครับ สารที่สองที่อยู่ในนี้ที่อยากเล่าให้ฟังคือ L-Carnitine ครับ L-Carnitine นะครับมีหน้าที่ในการนะครับเผาผลาญนะครับแป้งและน้ำตาลนะครับให้เราและเผาผลาญไขมันด้วยครับที่อยู่ในร่างกาย ข้อดีคือมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันที่อยู่ในร่างกายเนี่ยไปเป็นกล้ามเนื้อให้เราด้วยงั้นผลพลอยได้มาเลยได้ทั้งสามประการเลยคือช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดช่วยลดระดับไขมันในเลือดแล้วเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับเรานะครับนั่นคือตัว L-Carnitine โครเมียมนะครับ picolinate เนี่ยตัวโครเมียมเนี่ยครับเป็นตัวที่ช่วยนำน้ำตาลที่มันส่วนเกินที่อยู่ในกระแสเลือดเราเนี่ยครับนำไปเผาผลาญนะครับในกล้ามเนื้อเรานะครับแล้วมันเลยช่วยทำให้เราเกิดไขมันสะสมในร่างกายเราเนี่ยน้อยลงนะครับมันเลยทำให้ระดับน้ำตาลเราลดลงด้วยช่วยลดไขมันที่จะสะสมในร่างกายเราด้วยนะครับแล้วมันก็ช่วยข้อดีคือมันทำให้เราอิ่มไวขึ้นนะครับไม่ค่อยอยากอาหารนะครับ ตัว L-ไทโรซีนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราจะพูดประจำว่ามันเป็นตัวตั้งต้นของตัวไทรอยด์ฮอร์โมนเราเลยไม่แนะนำให้คนที่เป็นภาวะ ไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงนะครับหรือเป็นคนที่เป็นภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนที่ผิดปกตินะครับที่ยังควบคุมไม่ได้เนี่ยทานตัว ZipLock เพราะเรากังวลว่าร่างกายจะนำเอาตัวไทโรซีนตัวนี้ครับไปสร้างตัวไทรอยด์ฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญนะครับเราเติมตัวนี้เข้ามาเพื่อให้ร่างกายดึงเอาไปสร้างเป็นตัวไทรอยด์ฮอร์โมนร่างกายก็จะเผาผลาญตัวแป้งและน้ำตาลและไขมันได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะมีเจียวกู้หลานที่อยู่ในนี้ครับตัวเจียวกู้หลานเนี่ยมีผลงานวิจัยว่าช่วยลดน้ำตาลได้ดีมากนะครับฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องการควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับมีความต้องการความหวานอยากกินของหวานๆเนี่ยการทานตัว ZipLock นะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับความอยากการบริโภคน้ำตาลเราก็จะลดลงนะครับตัวกาซิเนียนะครับหรือส้มแขกนะครับฤทธิ์ของส้มแขกหลักๆคือเขาเป็นตัวระบายนะครับแต่ข้อดีกว่านั้นคือเขาจะช่วยควบคุมในเลือดเรานะครับช่วยลดนะครับระดับไขมันในเลือดเราได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในการเผาผลาญไขมันนะครับแล้วก็ทำให้ตัวไขมันพอกตับเราเนี่ยนะครับลดลงด้วยนะครับนั่นคือฤทธิ์ของตัว กาซิเนียนะครับแท็กที่อยู่ในนี้นะครับ มีตัวสารสกัดจากถั่วขาวนะครับหรือ white kidney bean นะครับสารสกัดถั่วขาวเนี่ยจำง่ายๆก็คือว่าเขามุ่งหลักไปเรื่องของการ ลดการสะสมแป้งนั่นเองนะครับเขาจะบล็อกนะครับการเผาผลาญแป้งของเรานะครับโดยการที่ไปยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสนะครับทำให้กระบวนการการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลเราเนี่ยน้อยลงนะครับพอมันเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลได้น้อยลงเนี่ยผลประโยชน์มันจะได้สองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งคือแป้งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ถูกย่อยสลายเป็นน้ำตาลมันก็จะวิ่งไปถึงลำไส้ใหญ่เรากลายเป็นพรีไบโอติกนะครับให้ลำไส้ใหญ่เราเนี่ย ใช้นะครับกระตุ้นทำให้ตัวโปรไบโอติกของลำไส้ใหญ่เราเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดีขึ้น อันที่สองครับพอเขาบล็อกนะครับไม่ให้แป้งเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ฉะนั้นโอกาสที่ไขมันสะสมในร่างกายเราก็จะลดน้อยลงนะครับ สามารถลดทั้งน้ำตาลในเลือดด้วย และลดไขมันสะสมที่จะเข้าสู่ในร่างกายเราด้วยนะครับ ตัว Green Coffee Bean นะครับหรือตัวกาแฟเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นกาแฟที่เราไม่ได้คั่วนะครับ คุณสมบัติเขาหลักๆเลยก็คือช่วยในการ เผาผลาญไขมันในร่างกายเราทั่วร่างกายนะครับ มันเลยช่วยลดไขมันในร่างกายเราได้ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้นั่นเองนะครับ นั่นคือสารหลักๆที่เราอยู่ในตัว ZipLock ยังมีอีกหลายตัวที่อยู่ในนั้นนะครับ แต่นี่เป็นตัวหลักๆที่อยากให้พวกเราได้เห็นแล้วก็จำได้ เพราะว่าตัวเหล่านี้ครับเป็นตัวหลักๆที่หลายคนจะชอบถามว่า ZipLock มันช่วยยังไง มันช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยอิ่มได้ยังไงนะครับ ช่วยให้เราไม่หิวได้ยังไง ช่วยทำให้เราเผาผลาญไขมัน เผาผลาญน้ำตาล เผาผลาญแป้งได้ยังไง นี่คือสารที่เราใส่ไว้นั่นเองนะครับ โดยสรุปแล้วผลลัพธ์ของเขาก็คือลดความอยากอาหารได้นะครับ ช่วยทำให้อิ่มเร็วนะครับ ลดการเผาผลาญนะครับ แป้งและน้ำตาลนะครับ ช่วยลดการกินจุบกินจิบในร่างกายนะครับ ช่วยลดน้ำหนักให้กับเรานะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาเป็นคนที่มีรูปร่างนะครับ กระชับนะครับ ได้สัดส่วน แล้วก็ลดทั้งน้ำตาลในเลือด และลดทั้งไขมันในเลือดด้วยนั่นเองนะครับ